มื้อนี้ว่าสิตักข้าวสีพี่น้อง มื้อนี้ สีกับลูกสีเจ้าของนี่ละ บ่ได้ไปไกลดอก สำบายซุมื้อนี้ ฮำก็บ่อึด ข้าวก็บ่ได้เสียไปให้ผู้อื่น เฮาตักของเฮา สีของเฮา ได้ข้าวไปก็ได้ ฮำเฮาก็ได้ บ่ได้ไปซื้อ แต่กี้คันไปสี คันบ่ดีข้าวไปเพิ่น เพิ่นก็บ่ให้ข้าวเฮา เออ เพิ่นก็บ่ให้ฮำเฮา โอ้ย ขึ้นเล้าก่อนพี่น้อง บัดนี้สิเบิ่งเล้า โอ้ สูงเติบอยู่เด้อ เล้าก็ได้ บ่ขึ้นเล้าจักเทื่อพี่น้อง มื้อนี้ก็มันเป็นวันที่เท่าใดล่ะหือเฒ่า วันที่ 7 เออ 8 แล้วบ่
8 มื้อนี้ล่ะ
เออ อ้าว มื้อนี้ตลาดนัดตัวนี้ เขาก็วันที่ 8 พฤศจิกาแล้วก็สิ ก็ถือว่าเหลือหลายเติบอยู่ เหลือหลายเติบอยู่เด้นี่เนาะ
วันที่ 20 ก็เกี่ยวแล้ว สิฮอดนี่
มีข้าวอยู่เล้าก็อุ่นใจตัว บ่มีเงินซื้อกลับก็มีข้าวอยู่เล้าก็สำบายใจตัว มื้อนี้ก็สิสีสองถุง ก็สีเสียละสองถุงล่ะพี่น้อง
สีเท่านี้แล้วก็สีอีกบนรุ่นก็
ฮอดข้าวใหม่ตัวติ
เอาข้าวขึ้นเล้าตัว
มื้อเหลือมื้อนี้ก็สิ
มื้อเหลือก็สิตัก
ให้ใส่ถุงไว้ ให้ใส่สอบไว้ ก็เดี๋ยวข้าวใหม่ขึ้น ปีนี้สิได้หลายกว่าปีกายอยู่ติเนาะ พ่อใหญ่
เอ้า ไกลเลย
ปีกาย
ปีกายมันแล้ง
ร้อยเท่าไหร่ 120 กว่าอยู่ปีกาย 120 กว่าถุง ปีนี้ก็สิได้บ่ได้ ต้องย่างขี้ไล่ก็ต้องได้ละ 150 อะ
150 ขึ้นนี่ครับ
บ่ขึ้นเล้าจักเทื่อ ยายยนต์ก็ได้ มันสูง ย้านตก ขึ้นแต่ยาม สมัยแต่กี้แต่ลูกเรียนหนังสือนั่นขึ้นดูอยู่ ตักข้าวไปขาย <laughs> ตาพัดอันลูกเรียนจบบ่ขึ้นเล้าจักเทื่อ มีแต่พ่อใหญ่เดชขึ้น เป็นผู้ขึ้นตัก เป็นผู้ขึ้นสี เป็นผู้สี มีแต่หน้าที่มาอย่างเดียว ตั้งแต่สิขึ้นมาเบิ่งนี่แหละว่ามันเหลือหลายบ่ ว่าใกล้ข้าวขึ้นเล้าแล้ว สังเกตเบิ่งข้าวก็น่าว่าซั่นดอก เหลือหลายปานใด กะว่าปีหน้านี่สิบ่ขายข้าวเปลือก สิขายข้าวสาร สิสีข้าวสารขายพี่น้อง ขายเป็นกิโล สิบ่ขายแพงคือหมู่ดอก เอ้า อีหล่าได้ชุดมาแต่ไสนั่น คือชุดสวยแท้วะ หวัดดีจ้าพี่น้องก่อนเร็ว
สวัสดีจ้า
นั่น กะโปบ่ไปโรงเรียนมื้อนี้ เออ อีแม่ลงกันเด้อบัดนี้ อีแม่ย้านตก
วันเสาร์วันนี้
เออ
แม่จ๋า เบิ่งให้เฮ็ดชุดสีเหลืองจากใบไม้
แบ่งลงไป ลงไปเฮาไป
ลงไปบ่
สีเขียว เดี๋ยวอาเซียน
ย้านตก ย้านตก
โอ้ย
เออ
แม่จ๋า สวัสดีจ้า
โอ้ ตกใจหมดพี่น้องเอ้ย ขึ้นเล้าไหม <laughs> บ่เคยขึ้นเล้า บ่เคยขึ้นสูงกว่านี้แก ขึ้นแต่ตอนพุ่นละต้นบักแปบพุ่นละขาหักแล้วเลยย้านเลย <laughs> เล้าบ้านเฮามันสูงเนาะ 2 เมตรกว่าพุ่นว่าแม่น <laughs> ย้าน
กว่าหนึ่ง
เตี้ย มันคือส่งสูงแม่มแท้เนี่ย ข่อยละย้าน ขาสั่นแดดๆ เว้ย ลงมาบันไดก็สี่ห้าขั้นมันก็ส่งย้านคักแท้ เนี่ย ลงสีหน่อย มีพญาเดช สีดีดี
มีไก่เบอร์น้ำเบิ่งติล่ะ
นี่ถุงปุ๋ยนี่ ถุงปุ๋ยใส่ในถังไว้ เตรียมไว้เถอะ หาเทียสีข้าว หาเทียเกี่ยวข้าว ปีนี้สิเอารถเกี่ยวก็ต้องหาเตรียมถุงไว้ พญาเดชกำลังดึงสายสีข้าว คิดพ้อสมัยแต่กี้เนาะ โอ้ย ลูกเรียน หาเงินบ่ทัน ว่าแต่วันศุกร์มันก็มาเอา ได้ใส่น้อย เขาก็เหลียวเห็นแต่เล้าซั่นแหล้ว ขึ้นเล้าตักข้าวไปเทื่อละ 10 ถุง 20 ถุง ก็ให้ลูกไปโรงเรียน ขายงัวแหน่ หาปลูกผักขายแหน่ มีหยังก็เอา ว่าแต่ได้เงินเป็นให้ลูกไปโรงเรียน ซุมื้อละค่ะ สำบายแล้วล่ะ ซุมื้อเนี่ย เขาส่งเขาเรียนจบแล้ว เขาก็อาศัยใส่นำเขา เอาลงเทื่อละถุง เพราะว่าบ่กันไก่ก่อนสิเฒ่า เหล็กมากันไก่กัน สีสองเทื่อเด้พี่น้อง ที่แรกเอามาที่แรกสีเทื่อเดียวมันบ่ค่อยงาม ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นสีสองเทื่อ สีเทื่อเดียวก็ได้อยู่ดอก มันหังข้าวบ่ค่อยขาวปานใด เปลี่ยนเป็นสีสองเทื่อแล้วข้าวขาวดีดี แต่ซื้อมาทีแรกก็บ่จักวิธีเนาะ เพิ่นก็สีเทื่อเดียวซะแล้วมันก็แพ้ตะแกรง คราวเดียวก็แตกเอาแตกเอาตะแกรง เดี๋ยวนี้บ่แตกจักเทื่อซุมื้อนี้ สีสองเทื่อไหลลิดลิดลิด คราวเดียวก็แล้ว ถุงแต่ละถุง ถ้าเฮาสีสองเทื่อมันสิมีข้าวกากออกมานำ มีข้าวกากออกมานำ บัดนี้สีรอบรุ่นก็คือขาวเลย นี่คือหม่องแกบออกเลยพี่น้อง แกบคำๆ ออกนำกัน นี่ก็รุ่นก็สิบ่มีข้าวกากแล้ว เม็ดเดียวเลย พี่น้องเบิ่งฮำ นี่ฮำมันสิเป็นจั่งซี้พี่น้อง มันสิเป็นฮำแก่ แต่ว่าถ้าเฮาอยากให้มันเป็นฮำอ่อน เฮาก็เอามาบด นี่หม่องบด นี่ถังบด แต่ว่ายายยนต์บ่ค่อยบดดอก มีแต่เอาให้กินแบบ เอาให้กินเลยนะ ฮำแก่ให้กินเลย มันเลือกกินเอา มีของจั่งซี้มันก็สำบายแหละพี่น้อง บ่ได้แล่นไปในบ้าน ซื้อคนก็ซื้อหลายๆ มันสะดวก